ครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ กรุณาถ่ายวิดีโอขณะเปิดกล่องพัสดุทุกครั้งเพื่อเป็นหลักฐานในการเคลม อ่านะครับ พอดีว่าเพื่อนสมาชิกฝาก ให้สั่ง อ่า sub box นะครับหรือว่า bass box จาก Lazada นะครับพอดีทางร้านก็ติดสติกเกอร์มาว่าให้ถ่ายวิดีโอให้เป็นหลักฐานนะครับก็เลยถือโอกาส ถ่ายวิดีโอเอาไว้แล้วก็จะแกะกล่อง รีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับเผื่อท่านใดสนใจก็ลองไปซื้อหาไว้ใช้งานราคาไม่แพงนะฮะอันนี้พร้อมส่งอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบหก บาท อ่าพร้อมจัดส่งเลยนะครับ มันจะใช้ได้ดี เสียงจะดีไหมยังไงเดี๋ยว จะทดสอบรีวิวทดสอบให้ดูนะครับอันดับแรกแกะกล่องกันก่อน อ่า นะครับแกะกล่องออกมาแล้วก็ จะเจอกับ กล่องของเจ้า sub box นะครับอยู่ด้านในอีกกล่องหนึ่งอันนี้เป็นสติกเกอร์ อ่าไม่ใช่สติกเกอร์นะเป็นเพจนะครับ อ่ายี่ห้อที่เราจะต้องแปะลงไปประมาณนี้จะแปะหรือไม่แปะก็แล้วแต่นะฮะทางร้าน ก็ใส่มาในกล่องด้วยนะครับที่เราดูตัวสินค้าด้านในกันนะรูปร่างหน้าตาก็เป็นเหมือนในรูปนี่แหละ แต่ว่าเราลองดูก่อนว่ามันมีความเสียหายอะไรหรือไม่ ภายในกล่องมีอุปกรณ์นะครับตัวนี้จะเป็น อ่าน่าจะเป็นขายึดน็อตกับตัวสายไฟตัวนี้ อ่าเป็นปลั๊กเสียบสายไฟตัวนี้เอาไว้ทำอะไรไม่รู้นะฮะเดี๋ยวต้องลอง เช็คกันดูอีกทีหนึ่งนะฮะมีน็อตมี ขายึดนะครับ มีสายตัวนี้ เอาไว้ เชื่อมต่อกับตัว ตัวนี้จะน่าจะเป็นวอลลุ่มนะฮะเอาไว้ปรับ ความดัง ของตัวซับนะครับ เพราะว่าซับตัวเนี้ยนะฮะมันจะต้องไปติด ตั้งประมาณว่าอยู่ใต้เบาะนะครับใต้เบาะรถอะไรประมาณเนี้ย ในกรณีที่เราต้องการปรับดังเบาก็ ให้ ปรับจากตัวนี้โดยเสียบผ่านสายเส้นนี้นะครับเอาไปติดไว้บริเวณหน้าคอนโซลรถที่ปรับสะดวกสะดวก หรือเราอาจจะไม่ใช้ก็ได้นะครับเพราะว่า เวลาเราไปใช้งานเนี่ยเราต้องนำไปต่อกับปลี นะฮะตัวปลีมันก็สามารถปรับ ความดังของซับได้นะฮะเราก็เร่งตัวนี้ไว้ ประมาณหนึ่งแล้วไปปรับที่ปลีเอาก็ได้ก็แล้วแต่ความสะดวกของผู้ใช้งาน นะครับอันนี้เป็นคู่มือการใช้งานนะฮะเป็นภาษาอังกฤษ คู่มือการต่อใช้งานนะครับ ต่อไม่ถูกก็ต้องลองไปอ่านเนาะเป็นภาษาอังกฤษนะฮะไม่มีภาษาไทย อันนี้เป็น ตัว sub box นะครับ ตัว เคสมันก็เป็นอลูมิเนียมนะฮะค่อนข้างดูแล้ว งานก็เรียบร้อยดีนะครับ อ่าฝาปิดสนิทดีนะ สีดำ อ่าสีดำด้านนะครับ มีเกล็ดทราย อ่าเป็นเป็นมันไม่เรียบได้ทีเดียวนะฮะมันเป็นเกล็ดทรายอ่า หยาบๆหน่อยนึงนะครับ ขนาดซับก็เป็นดอกสิบนิ้ว อ่าอันนี้เป็นด้าน control นะครับที่เราจะต้องใช้ปรับเสียงต่างๆนะฮะ มี Input ดี ซี นะครับ สิบสองโวลต์อันนี้เป็นเชื่อมต่อไฟเข้านะฮะ อ่าเชื่อมต่อสัญญาณ Input Fill นะครับ Fill ขนาด ยี่สิบห้า แอมป์ นะครับไอ้ปลั๊กที่ว่าเมื่อสักครู่นี้นะฮะ ปลั๊กตัวนี้แล้วแกะออกมา อ่ามันเป็นเอาไว้ต่อ High Level ตรงนี้นะฮะ เสียบ High Level เข้าไปผมไม่มั่นใจว่า High Level อืมคงจะประมาณว่า ต่อ อ่าเสียง ที่ไม่ใช่ sub นะครับคือออกจาก pre อาจจะไม่มีสัญญาณ sub มาแล้วก็ต่อมาเข้าตรงนี้ได้มันก็จะแปลง แยกเป็นสัญญาณ sub ให้แต่จริงๆแล้วไม่ต้องใช้งานนะครับเราก็ใช้ช่องนี้ low level นะฮะก็คือสัญญาณ sub ที่มาจาก pre เสียบเข้านี่เลย นะครับ อันนี้ก็เป็นสวิตช์ ปรับ phase อันนี้เป็นอะไร audio power on อ๋อปิดเปิดเสียงได้นะครับ ส่วนในสายตัวนี้เป็น รีโมทคอนโทรลก็คือตัว volume ที่ผมว่าเมื่อสักครู่นะฮะเสียบเข้าไปแล้วก็ต่อกับตัว ไอตัว volume ตัวนี้ นะครับแต่ว่าเอาจริงไม่ต้องใช้งานนะฮะ ในในส่วนของ โลโก้ยี่ห้อนะครับก็แปะตรงนี้นะฮะเป็นกาวสองหน้า มองไม่เห็นนะกล้องอ่ะนี่นะครับ ก็ลอกกาวสองหน้าแล้วก็แปะลงไป เขาให้มาแล้วก็แปะลงไปเลยนะครับเพื่อความสวยงาม ผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับยี่ห้อนี้นะฮะยี่ห้อนี้น่าจะ ติดอะไรสักอย่างหนึ่งที่เขาไม่ทำที่เขาไม่แปะมาให้นะฮะต้องมาแปะเองนะครับ ตัวนี้เพื่อนสมาชิกฝากสั่งนะครับ ก็ถือโอกาสมาแกะกล่อง รีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันเดี๋ยว ผมจะ เตรียม อุปกรณ์มาทดลองกันดูนะครับว่า มันจะดังดีหรือเปล่า นะฮะเดี๋ยวขอไปเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับ ครับก็เตรียมอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยนะครับพร้อมที่จะทดสอบ นะครับ แต่ก่อนที่จะทดสอบผมต้องแจ้งก่อนนะครับว่าตัว bass box หรือว่า sub box เนี่ย ถ้าเราทดสอบแล้วเราเปิด ในสถานที่ที่มันไม่ไม่มีห้องนะฮะก็ ตอนนี้ผมทดลองอยู่ในที่ โล่งนะครับเบสมันอาจจะดังไม่ค่อยดี นะครับตัว sub box พวกนี้ต้องอยู่ในรถยนต์นะฮะ หรือว่าอยู่ในห้อง อ่าห้องแคบๆเนี่ยนะครับ เสียงเบสถึงจะดังดีนะครับ ถ้าอยู่ในที่โล่งๆจะไม่ค่อยออกนะฮะแต่อันนี้เราจะทดสอบเบื้องต้นนะครับว่า มันใช้งานได้หรือเปล่าเท่านั้นเองนะฮะแล้วลองฟังเสียงดูเบื้องต้นด้วยนะครับว่ามันจะ ดังยังไง อุปกรณ์ที่ผมใช้ทดสอบนะครับก็จะมี โน้ตบุ๊กนะครับเป็นแหล่ง กำเนิดเสียงนะครับ จากสัญญาณโน้ตบุ๊กเข้ามาที่ pre นะฮะ pre ก็เป็น pre รถยนต์นะครับ pre เก่าๆนะครับออกจาก pre ช่องซับวูเฟอร์ที่ออก จาก pre นะฮะก็ต่อเข้ามาที่ตัว sub box นะครับ แล้วก็ ช่อง เสียงกลาง กับเสียงสูงนะฮะต่อเข้าไปที่ลำโพงบลูทูธตัวนี้นะฮะก็เอาทำเป็นเสียงกลางนะครับมันมี line in นะฮะเราก็เลือก line in นะครับ ส่วนของภาคจ่ายไฟนะฮะผมก็ใช้จากตัว ภาคจ่ายไฟตัวนี้ปรับแรงดันไว้ที่ สิบสามจุดแปด โวลต์นะครับภาคจ่ายไฟที่ใช้เลี้ยงตัว pre นะครับ ก็จะมาจากตัวนี้นะฮะ นะครับแรงดันอยู่ที่ สิบสองจุดเจ็ดจุดแปด โวลต์นะครับ เดี๋ยวผมจะจ่ายไฟการต่อสายเนี่ยนะครับเพื่อนเพื่อนบางท่าน คืออันนี้ผมเจอบ่อยนะนะครับเราก็ไม่ว่าใคร เพราะว่าบางคนอาจจะไม่ค่อยไม่มีความรู้ทางด้านพวกนี้นะฮะ ก็นำไปต่อผิดขั้วนะครับ ต่อผิดขั้วก็เกิดการช็อตเสียหายนะฮะ ยิ่งนำไปต่อกับแบตเตอรี่เนี่ยถ้าผิดขั้วทีเดียวก็พังเลยทันทีนะครับ เขาจะมีเขียนบอกไว้เราต้องดูให้ดีนะครับในการต่อสายจะมีคำว่ากาวนะฮะ คำว่ากาวเนี่ยจะเป็นไฟลบนะครับแล้วก็มี ดี ซี บวก สิบสอง โวลต์นี่นะครับ เป็นไฟบวกนะครับแล้วก็ สายนี้มันจะเขียนว่า อาร์ อี เอ็ม หรือว่าสายรีโมทนะฮะสายรีโมทตัวเนี้ยจะทำหน้าที่ในการเปิด เปิดเครื่องนะครับ ซึ่งมันจะเอาสัญญาณรีโมทตัวเนี้ยจากเครื่องเล่น front หน้ารถนะครับ เราต่อสัญญาณรีโมทจาก front หรือตัวเครื่องเล่นตัวสองดินอะไรพวกนี้มาเข้าที่ตัวมัน พอเราเปิด เครื่องเล่นตัว sub box ก็จะติดด้วยนะครับมันเป็นสัญญาณรีโมทนะครับแต่ในกรณีที่เราทดสอบเนี่ย เราก็สามารถเอาไฟบวกนะครับไฟบวกจากจุดบวก สิบสอง โวลต์เนี่ยจ้ำเข้ามาที่รีโมทเพื่อสั่งให้มันทำงานได้นะครับถ้าเราไม่จ้ำรีโมทมันจะเปิดไม่ติดนะฮะเพราะว่า ก็มีลูกค้าหลายๆคนเอามาให้ เช็คอยู่บ่อยๆนะครับมาช่าง power รถยนต์ผมเอาไปต่อแล้วเปิดไม่ติด ไม่รู้มันเป็นอะไรช่างลองเช็คให้หน่อยนึงอะไรประมาณนี้นะฮะปรากฏว่าก็ลืม ไม่ได้ลืมนะฮะลูกค้าไม่รู้ไม่ได้ต่อสายรีโมทนะครับมันก็จะไม่ติดนะครับอ่าอันนี้ก็ มาแนะนำบอก บอกเล่าให้ฟังนะครับสำหรับท่านที่ไม่รู้นะฮะเพราะว่าบางคนรู้บางคนไม่รู้เนาะนะครับ ในส่วนของ pre ก็เช่นกันนะครับในส่วนของ pre ก็มีผิดกันอยู่บ่อยๆ นะครับมันก็จะมีสายรีโมทเช่นกันนะฮะมีสายแบตเตอรี่นะครับอันนี้เป็นไฟบวกกาวเป็นไฟลบนะฮะแล้วก็รีโมทอยู่ตรงกลางเราต้องดูสัญลักษณ์มันนะฮะทุกตัวจะมีเขียนบอกนะครับอย่าต่อมั่วๆถ้าต่อมั่วๆผิดขั้วก็คือพังนะครับ สายรีโมทนะฮะ ก็ต่อมาจาก front เช่นกันนะครับมาจาก front เครื่องเล่น หน้ารถนะฮะเป็นสองดินเครื่องเล่น ซี ดี หรืออะไรก็แล้วแต่มันจะมีสัญญาณรีโมทออกมาให้นะฮะเราก็ต่อมาเข้า แต่ในกรณีนี้ทดสอบนะครับผมก็จะต่อรวมกับสายบวกเลย นะครับเมื่อจ่ายไฟเข้ามา ตัว pre ก็จะทำงานเลยเช่นเดียวกับตัว sub box เช่นกันนะครับ เดี๋ยวผมจะจ่ายไฟเข้าที่ sub box นะฮะ สิบสามจุดแปด โวลต์พอจ่ายไฟเข้ามานะครับ จะเห็นว่า ไฟ power สีเขียวติดนะครับตอนนี้พร้อมที่จะทำงานนะครับตัว pre ก็มีไฟสีฟ้าติดพร้อมที่จะทำงานนะครับ อันนี้ตัว ลำโพงบลูทูธผมเอามาเป็นลำโพงเสียงกลางนะฮะก็เสียบไฟเข้าแล้วนะครับพร้อมที่จะทำงาน ทีนี้เดี๋ยวผมจะใช้ Sound Test จาก YouTube นี่แหละ Sound Demo นะฮะไม่น่าจะติดลิขสิทธิ์นะครับ ลองดู ผมจะปรับเสียงตัว pre ขึ้นไปนะครับ อ่าโอเคนะฮะเสียง sub ดังแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะปรับ volume sub ลงนะฮะให้เหลือแต่เสียงกลางอ่าอันนี้เอา volume sub ลงนะครับเหลือแต่เสียงกลาง เอา volume sub ขึ้นนะครับ มันอาจจะมีเสียงกระพือหน่อยนะฮะเพราะว่าตัว sub เนี่ย มันวางไว้เฉยๆนะครับก็ทำให้ ตัวโต๊ะเนี่ยมันสั่นมีอุปกรณ์ต่างๆวางอยู่อาจจะกระพือเสียงดังแก๊กๆแก๊กๆหน่อยนึง อ่า ปุ่มปรับต่างๆนะครับ ปรับเลเวลต่างๆ ก็จะมีอยู่สามปุ่มนะฮะนี่เป็น gain นะครับ gain gain input นะฮะผมปรับไว้เกือบสุดนะครับ อันนี้เป็น bass boost นะฮะก็ถ้าเบสมันน้อยเราก็ปรับตัว bass boost เนี่ยขึ้นไปนะฮะมันก็จะให้เสียงเบสที่มากขึ้นนะครับ ตัวนี้เป็น low pass นะครับเราว่าเราต้องการให้ความถี่ ในช่วงความถี่ต่ำเนี่ยช่วงไหนผ่านไปบ้างนะฮะก็ต้องลองปรับดูนะครับ ไปติดตั้งแล้วลองปรับดู ช่วงไหนที่มันดังดีที่สุดนะฮะเราก็ปรับในช่วงนั้นนะครับ อันนี้กลับเฟสไม่รู้ใช้ได้หรือเปล่านะฮะในกรณี ที่เฟสเสียงมันไม่ตรงกับลำโพงเสียงกลาง เราสามารถกดกลับเฟสตรงนี้ได้นะครับ เพราะว่า สัญญาณเฟสของลำโพงเนี่ยนะครับ สัญญาณเสียง นะฮะถ้าเฟสมันไม่ตรงกันมันจะหักล้างกันทำให้มันดังไม่ดีนะครับเราลองกดดูแต่ผมไม่รู้ว่ามัน ไม่รู้ว่ามันมีผลมันใช้งานได้หรือเปล่าหรือว่าทำมาหลอกๆนะครับ สวิตช์ตัวนี้เป็น auto power on ผมก็ไม่รู้ว่ามันใช้งานยังไง กดหรือไม่กดก็ไม่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ อ่า ก็เบื้องต้น เท่าที่ผมฟังดู ผมว่ามันน่าจะดังดีนะฮะก็ฟังอยู่ในที่โล่งๆเนี่ยก็พอมีเสียงเบสให้ได้ยินอยู่นะครับ ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวผมลอง อ่าเปลี่ยนเปลี่ยน sound หน่อยนึง เปลี่ยน sound เป็นอันนี้แล้วกัน ไม่รู้ว่าติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า ถ้าติดลิขสิทธิ์เดี๋ยวผมต้องเอาเสียงออกนะ
Letters on the sky, burning in your eyes. You look at me, babe, I wanna catch on fire. It's buried in my soul, like California gold. You found the light in me that I couldn't find. So when I'm all choked up and I can't find words. Every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. Lovers in the night, poets in the right. We don't know how to rhyme, but down we try. I really know you are what I go. What I need is you. Will never die. So I'm so choked up when I can't find the words. Every time we say goodbye, baby, it hurts.
ดีตกไปแล้ว
And the band won't play. I'll always remember us this way. Oh, yeah.
อ่าโอเคนะครับก็ รีวิวทดสอบกันโดยคร่าวๆนะฮะ ผมว่าโอเคเลยทีเดียวนะฟังจากตรงนี้นะครับถ้าไปอยู่ใน ห้องโดยสารรถยนต์เนี่ย เบสน่าจะดีนะครับเบสน่าจะดี ฟังจากที่โล่งๆเนี่ยก็พอมีเสียงเบสให้ได้ยินตุ๊บๆตุ๊บๆอยู่นะครับ ก็ราคานี้นะฮะก็ก็ถือว่าใช้ได้นะ ถือว่าโอเคสำหรับรถ ที่ ไม่ต้องการที่จะตีตู้ในห้องโดยสารไม่ต้องการไม่ต้องการที่จะ ตีตู้ซับเบส นะครับเอา bass box ไปวางใต้เบาะก็พอได้ฟังนะฮะ พอได้ฟังพอได้สนุกนะครับ ก็โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะฮะมันก็ไม่ได้มีรีวิวมี รีวิวทดสอบอะไรมากเพราะมันก็เท่านี้นะฮะ sub box นะฮะก็จะทดสอบไว้ทีนึงเดี๋ยวให้ เพื่อนสมาชิกเขาเอาไป ไปทดลองดูนั่นแหละเพราะเขาเอาไปติดในรถยนต์นะครับอันนี้ก็ฝากสั่งก็ไม่ใช่ของผมนะฮะ เดี๋ยวก็ติดในรถก็ต้องสอบถามเขาอีกทีนึงว่ามันดังดีแค่ไหนยังไง นะครับแต่เบื้องต้นเนี่ย ตามที่ร้านค้าก็แจ้งให้ถ่ายคลิปวิดีโอให้เป็นหลักฐานดูว่ามันใช้งานได้หรือเปล่ามันเสียหายตรงไหนหรือเปล่าก็โอเคนะสินค้าโอเค ก็จัดส่งไม่นานเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันท่านใดสนใจนะครับทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิป ก็ไปสั่งมาลองดูกันนะครับผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับร้านค้านะครับ เป็นแค่ ผู้ใช้งานคนหนึ่งนะฮะก็เอามาทดสอบให้ดูกันนะครับ ก็คลิปนี้ลากันเพียงเท่านี้นะฮะผิดพลาดประการใดขออภัย สวัสดีครับ